เฮ้ยคนคนคนเฮียพี่แจ๊ค ตายไงเงางับ
เอารถติดเลย
เอ้าจะขับไปทางนั้นทำไมล่ะ มันได้ปืนละ อุ้ยโดนเลย ตาย
เติมนี้มีไว้
กูตายได้ไงวะ
เติมนี้มี whitelist ไหม
เอ้า ตายเลย
โคตรเหล็กอ่ะผมบอกเลยผมต่อยกับมันแม่งมันต่อยผมเอาต่อยผมเอาอ่ะ แม่งเยอะต่อย
ไม่อยู่ดีตายเฉยเลย งงอ่ะ
สวย fame point มีเท่าไหร่แบงค์
ยิงไม่ทะลุเหรอ
พีโฟไม่กลัวเว้ยครับครับก็ดักเอา fame point แล้วก็มาเกิดที่นี่ไอ้ท่าเรือเอ้ยเออท่าเรือแล้วก็ฟาร์มปืน นะ สวย มาที่ทนายเหรอ
แล้วมาแล้ววิ่งอีกแล้ว ทางบ้านครับแล้ว
ชาร์จ ชาร์จให้หมดชาร์จให้หมด สวย บ้านบ้านพี่อัพอยู่บ้านพี่อัพอยู่บ้านพี่อัพตัวนึง
มันยิงข้างบนอ่ะนี่ว่าโอ้ยเหี้ย fame point กูไม่มีเกิดเลยครับ
ไอ้โอ้วะตรงบ้านกูอะ ทำเกิดประมาณสี่รอบ
มันตายเหรอ
เปิดแล้วเอายัง พร้อมนะ
บัตรซื้อไม่ได้แต่ ตังกูก็จะหมด
แบงค์อยู่ข้างนอกแล้วใช่ไหมแบงค์
เฝ้าเฝ้าเฝ้าบ้านพี่อัพเลยเฝ้าบ้านพี่อัพ
อยู่บ้านอัพอยู่บ้านอัพได้ยินเสียงอยู่บ้านอัพ
ข้างบ้านป่ะ
ตายไงกองงับ นนท์ มึงอยู่ไหน มึงล็อกทางนั้นนะ
กูอยู่หน้าบ้าน
เหมือนมันเข้าในบ้านมาว่ะหน้าบ้านล็อกยัง ไม่มึงล็อกบ้านพี่อัพดิ
กูก็ล็อกอยู่
ไม่มันเข้าทางนี้ไม่ใช่เหรอนนท์เข้าทางไหน ไหนจอด
เออใช่
ไม่ครับ
โอ้โหข้างบ้านข้างบ้านพี่มันเจ็บพี่มันเจ็บ
ได้ปืนไปด้วยแต่เอ้ยเด็กบอก มันไม่เห็นนะมันวาร์ปเว้ยเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเว้ย เข้าเคลียร์บ้านกูจะไปวางบินให้ไงมันไม่มี
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงสไน
สไนมีอยู่แล้ว ยับพี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คมาล็อกครั้งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลูกแป๊บนึงเฮ้ยมีสไนเลย ขอขอขอใส่ลูกแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่มี
เอ๊ะมันต้องเอาไปเล่น
กว่าจะตรงกว่าจะเติมของโอ้
ล็อกชุด ไปไหม
โห
นอกข้างนอกนอก
เก็บแผนมาก่อนเก็บแผนมาก่อน sniper อยู่หน้าบ้านหน้าบ้าน แล้วกูเห็นไอ้นนท์เดินได้ไงเนี่ยนนท์มาแล้วเหรอ
มา
มีใครยิง
เฮ้ยมันอยู่ในห้องนี่ว่ะเอ้า
เฮ้ย
มันอยู่ในห้องนี่อ่ะ แล้วประตูมันบ้านห้องเนี่ยห้องชั้นสองเนี่ย
ห้องไหน
แล้วใครถอดล็อกห้องหน้านี่ไปว่าตรงบันไดไอ้ตรงระเบียงอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยต้องขึ้นไปยิงขึ้นไปยิง้
โอ
งานเข้าแล้วเข้าชั้นสองได้แหละ
ชิบหายแล้ว
ไม่รู้
ขึ้นไปยิงจบ
ก็ดีว่าเข้าเกมมาเนี่ยเตียงไม่มีเนี่ยกูตายอ่ะเนี่ย
ขึ้นขึ้นไปยิงขึ้นไปยิงจบจบจบขึ้นไปยิงจบเลย
อือหือ
ไปไป
เออนั่งอยู่บนเตียงกูเนี่ยไอ้ห่า
อย่ายิงกูนะ
แชมป์อยู่ด้านบนไหม
ล็อกเลยล็อกเลย
เอาไอ้เหี้ย
ระวังถ้ามันขึ้นวอเตอร์กัน
สองทุ่มรี สี่ทุ่มรี
โอ้ยเหี้ยครึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับไม่ได้ขึ้นไม่เห็นถ้าคือถ้ามันถ้ามัน สายฟ้าเหรอ
ไปแจ็คไปแจ็คมาแล้วหลังบ้านสองตัวไปแจ็คสองตัวสองตัว ไปแจ็คหลังบ้านสองตัว
อ่าเล็งอยู่
เออมาขับรถอีวีมาหลังบ้านขับรถอีวีมาหลังบ้านตอนเข้าเข้าป่าบนละ
ขึ้นกูต้องขึ้นคาบินยิง
เข้าป่าเดี๋ยวดูให้ถ้ามันวิ่งมา
กูว่าเอาเอาไม้ซ่อมดีกว่าไหม
ก็ผมบอกให้ไม้มันไม่มีใครล็อกมันต้องไปไถเนี่ย
เฮ้ยมันมันวิ่งวิ่งวิ่งอยู่เขาหลังบ้านน่ะ มันกำลังวิ่งไปเสาไฟฟ้ามันกำลังวิ่งไปหาแบงค์ มันกำลังวิ่งไปหาแบงค์ มันอยู่ห่างกับแบงค์ประมาณร้อยเมตรตรงบนบนเขาหลังบ้านเรา เห็นป่ะมันวิ่งกลับไปมันวิ่งกลับไป วิ่งกลับไปบนเขาบ้านเรา
เอาไซส์ไอ้ห่า เนี่ยได้ยินเสียงไหมเนี่ยมาวะ
ไม่เห็นไม่เห็นอนนท์
มึงยืน
เล่นไม่ได้
มึงยืนมึงยืน
โอ้นู่นมันอยู่บนเขาว่านนท์
เขาเฮ้ยมันวิ่งไปหาแบงค์
มันยิงกูมันยิงกูกูขึ้นไม่ได้นนท์
วิ่งไปหาแบงค์ข้างหลังข้างหลัง
มันมีมันยิงบน
ตายไหมตายไหมพี่แจ็ค
ไม่ตายไม่ตาย
ที่มันวางซีโฟเหรอ
บ้านกูล็อกกุญแจแล้วมันเข้ามาได้ไงหรอ
ไหมเขาเปิดบ้านโอ้เต็มเลย บ้านพี่อ้ำโคตรโล่งผมเลย
แบงค์เห็นตัวไหม
เฮ้ยจีโฟ
โอ้โห ซีโฟ คาคาบินหายแล้วคาบินหายแล้วอย่าเปิดประตูเด็ดขาดนะ สวย
วิ่งวิ่งไปหาแบงค์หมดแล้วนนท์
มันรุด โดนไหม
ยิงไปไม่โดน <laughs> มันยิงศพ
เอ๊ะอืม
มันยิงศพมันยิง
เอ้า เหี้ย โอ้โห
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันนอนไข่ไปมันมันไข่ไม่ได้หรอก
วิ่งไข่แล้วพี่แจ็ค ตาย ตายหนึ่งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคนไข่ตายแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ขวาขวาซ้ายขวา อ่าถ้าเราเปิดประตูเปิดประตูออกจากบ้านอ่ะขวา แล้วมันวิ่งรอบกำแพงทางขวาเต็มเลยมันจะวิ่งแค่ช่วงนั้น สวย
ถ้ากูเปิดประตูได้นะเปิดประตูแล้วก็ยิงมันนะมันอยู่มันเปิดประตูมาเจอมันเต็มเลย
แผนเมื่อกี้
มันก็เล็งรอผมอยู่เนี่ยมันได้ยินเสียง
มันมันเล็งบน จะ
มันไม่
คือผมกลัว
ไปมันจะ
สามมันไม่สามารถเละเฮ้ยมันไขแล้วไอ้แจ็ค
เปิดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เปิดประตูมายิงเลย ไอ้นี่เปิดประตูมายิงดิ
ตาย
หมดตายหมดตายหมด
ตาย
โอ๊ยหลังบ้าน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 มีใครอยู่หลังบ้านไหมเนี่ย
เอาโดนระเบิด <laughs> ไอ้เหี้ยปืนปืนตรงนั้นพังหมดแล้ว
ตัวไหนโดน เออ ทำกันไม่ได้
มันอยู่ watchtower มีมี watchtower ด้วยนะ เออ
ไหนอุ้ยหลุด
เอา
เฮ้ยกูหลุด
หลุดได้ไงวะ
รีไหมรีหมดไหม
เอา
รีหมดไหม
เอา
มันเลยวิ่งบนเขา
นี่มันยาวเกินปิดไม่ไหวหรอกตรงเนี้ย
กูว่ามันเลิกเลยแล้วแหละกูว่าท้อว่ะ
อย่าเด้อไม่แน่เด้อไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
ไอเนี่ยเด้อ เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไง
นั่น
<laughs> พูดไม่ได้กันครับ
ไอ้สัตว์มึงดูเหี้ยอะไรกันเนี่ยพวกมึงเนี่ย
ตรงไหน
พูดไม่ได้กันครับ
ไอ้เหี้ย กูจะออกมาจริงแล้วนะ
ย้ายย้ายย้าย
ไม่รู้แม่งเกิดเมืองเหนือไอ้สัตว์เมืองหนาวเลย เหี้ย
แถบขึ้นยังเวลาเวลายิงขึ้นยัง
ปิดไม่ไหวแล้วว่าแผ่นมันกว้างเกินอะปิดแค่นี้ปิดเท่าที่ปิดได้อะ